โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมไอ้ก๊อตนินจานะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมท WarZ เซิร์ฟเวอร์ alldayZ นะครับ เป็นแนวเกาะเหล็กนะครับ เป็นแนวฟาร์มนะครับ เหมือนเซิร์ฟแท้เลยนะครับผมนะ ก็ นี่ถ้าเกิด ใครฟาร์มเนี่ย คือฟาร์มบอสได้สไนนะทุกคนนะ คือแบบราคาหลักร้อยแน่นอนอะเผลอๆ400-500อะ ก็สไนกระบอกหนึ่งนะครับ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยเหมือนเซิร์ฟแท้ตรงที่ว่า นี่โปรโมชั่นอันเนี้ย คือเติม 50 บาทได้รับ VS 1 กระบอก SVD 1 กระบอกนะครับ แล้วก็ มูเซอร์ R93 AW นะครับ ประมาณนี้เนาะ VSS นะครับ แอดมินก็จะบอกนะครับ ยินดีต้อนรับอะไรเนี่ย เหมือนเซิร์ฟทั่วไปนะครับ ทุกคนก็ประกาศห้ามเล่นโปงห้ามเล่นโปร มาโคแจกตาม YouTube นะครับนะ โอเค เมื่อกี้เสียงไลน์ขออภัยนะครับ แล้วก็ใครที่สมัครใหม่ทักไปบอกแอดมินได้นะครับว่า สถานคือสมัครใหม่มันต้อง on อ่ะ on ให้ครบ 3 ชั่วโมงถึงจะเข้าแบบเซิร์ฟหลักได้นะครับ โอเคเนาะไปดูในเกมเลยนะครับ โอเคมาแล้วนะครับผม แล้วก็ใครที่ตามผมมาจะได้รับกล่องนะครับ กล่องเซตพร้อมยิงนะครับ เป็นเกาะเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงไปดูในเซิร์ฟอะไรนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขอลงไปยิงเซิร์ฟเพนบอลแล้วกันนะครับ <coughs> เสียงไลน์เด้งบ่อยมาก ขออนุญาตปิดไลน์แป๊บนึงนะครับ มันรบกวนในการทำคลิปผมนะครับ โอเค ปิดการแจ้งเตือน โอเค เรียบร้อย มาทุกคน นะครับ เอ๊ะตีเพื่อนเราไปก่อน ก็นะครับ เป็นแนวเกาะเหล็กธรรมดานะครับผมนะ เหมือนเซิร์ฟแท้เลย
บ้านแดงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ้านแดง อยู่บ้านแดง มาแล้วแล้วบ้านแดงว่าแล้ว
ก็ ผมได้เล่นไปสักพักแล้วนะครับ
โคกมาเขามีคนมาพอดีก็เลยต้องปิด
เมื่อกี้ว่ายิงได้นะ แต่ไม่อยากยิงไง เมื่อกี้มาจะเปิดคลิปอยู่
ใช่
นะครับ ก็
เอาอย่างยิงแล้วปะเนี่ย
ยิงเลยก็ได้
เอาเลย <coughs> นะครับ ก็เป็นแนวเกาะเหล็กนะครับ มีอะไรต่างๆนะครับ เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ เมื่อกี้ขอโทษด้วยเพื่อน พอดี อันนี้ เอ้าไอ้เหี้ยเซิร์ฟ ping นะครับ
เออนายบังเราอ่ะ
<laughs> ขอโทษนะเพื่อนเมื่อกี้ นะครับเป็นแนวเกาะเหล็ก นะครับ ตายง่ายนะครับเหมือนเซิร์ฟทั่วไปนะครับนี่กล่องเซตพร้อมยิงก็จะอันนี้นะครับ กล่องเซตที่1เนี่ยมันจะได้ซิกนะครับกล่องอันที่2ก็จะได้ IMI นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นซิกบ้างนะครับ ก็สมัครใหม่แจก GC ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมลืมแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้เลย
เอาแก้วอ่ะ
ก็จะได้ให้ดูสัก 2-3 รอบนะครับแล้วก็ปิดคลิปเลย เมื่อกี้ทำไมกู เบื่อเสียงติ๊ดติ๊ดเด้
แล้วสองฝั่งแล้วสองฝั่ง
อยู่ในห้องเนี้ย
พลาดแล้วเข้าห้องอ่ะ
ก็ ตัวเขาอี้ก็วิ่งไวประมาณ วิ่งไวกดตัวแบบ เหมือนเซิร์ฟแท้แนวกอลิกเลยนะครับก็วิ่งไวอยู่นะครับ สามารถขอตัวละครแอดมินได้นะครับนะ เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับเป็นแนวกอลิกนะ ไม่รู้จะพูดย้ำอะไรนะ มากเลย
ไม่ลงแบบอะไรกันวะ เอากี้มั้งดีป่ะ
เอ็งมีเทียนให้สิงเปล่า
ไม่มีดิ เล่นทำงานเล่นตโล่อะดิ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
เนี่ยเกิดตรงนี้ คลิปอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ประมาณ5 นาทีแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวถ้าเกิดผม แตกรอบนี้นะครับหรือว่ายิงเข้าได้ผมก็ปิดคลิปเลยนะครับ นะครับ นะครับ <coughs> โอ้เปิด Night Vision
แป๊บนะแป๊บนะผมทำนัก stream แป๊บ
ได้
ทำมาตีม เหรอ
Steam มันมีแต่คนดูเว้ยแต่ไม่ค่อยเล่นกันไม่รู้เป็นไร
เงียบเลย
เกินไป
บอกเลยนะ
GTA นี่ติดตั้งเท่าไหร่อ่ะ
เย็ด50 บาท30 บาทเอานี้ก็ฟรีอ่ะถ้าทำเป็นอ่ะ
ไม่ GTA
แต่มา เขาคุยดีกันแล้วไม่คุยดีแล้ว
ในของ Steam น่ะ
ของทีมมันถึงไงนะ
GTA V ใน Steam อ่ะ
อ๋อผมซื้อมา130 อ่ะ ซื้อพร้อม ID ใหม่เลยอ่ะมันเป็นคล้ายเพจแล้วกดให้ในราคาต่างประเทศอ่ะ
โอ้โห
แต่เราจ่ายในราคาไทย130 บาทนะมันได้รหัสมาใหม่เลย
อ๋อโอเค
ไม่
เอาล่ะ เอาอย่างวะ
ก็มาดิ
มึงเปิดโปรมันอ่ะ มึงพลาดแล้วแล้วนึง
เยสนอนยิงนะครับ ไอ้เหี้ย กูเห็นอยู่ในห้องนี้แต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับเล่นขำๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนไปละ